สุ่มหาคุกกี้เพียววานิลาด้วยงบไม่หลุด rate ก็โดนการันตี roll แรกไปเลย ยังไม่มานะฮะ ยังไม่มา ก็ยังไม่มา ยังไม่มา เฮ้ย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 ใครใครชีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่ เฮ้ย ได้เฉยงงมาก ถือว่ารอบนี้ไม่เหมานะครับ เราสุ่มต่อจนโดนการันตีเลยละกัน <laughs> โอ้พอมดมาไปเลยพี่ซันนี่หลิว ก็รับการันตีหวานๆไป หอมหอมครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โอ้โหครั้งสุดท้ายไม่ออกว่ะกล้าหาญยิ้มแฉ่งดาวอัพดาว
ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทุกตัวเสมอ
โอ้โหยังอัพดาวไม่ได้นี่ว่ะ